สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวี ในคลิปนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของความฝัน พร้อมทั้งเลขเด็ดเลขนำโชค เลขเสี่ยงโชค ซึ่งความฝันในวันนี้ก็คือ ฝันเห็นศพถูกมัดตราสัง น้ำเหลืองท่วมผ้าขาว ส่งกลิ่นเหม็นน่าสะอิดสะเอียน จะมีความหมายว่าอย่างไร และมีเลขเด็ดเลขนำโชคอย่างไร ขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยนะครับ ชายหญิงท่านใด ฝันเห็นศพถูกมัดตราสัง มีน้ำเหลืองไหลนองท่วมผ้าขาว หรือส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งสะอิดสะเอียน ท่านทำนายไว้ว่าจะได้ลาภจากการเดินทางไกล หรือมีโชคลาภจากการเสี่ยงในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน สำหรับเลขเด็ดเลขมงคล เลขเสี่ยงโชคได้แก่ ศูนย์สี่ ศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์หก และ หนึ่งหนึ่งสี่ ซึ่งเลขมงคลนี้ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีตลอดไป ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ